จะเล่นเบบีกัน
ฮะ
เราจะมาเล่นเบบี
การพักผ่อนเป็นการสมดุลร่างกายอย่างหนึ่งที่
X วันนี้เราก็จะเอาเฮลแฮมเมอร์มาสู้กับลานซอสนะ
มากกับเรานั่นเอง ซึ่งมีความสำคัญแล้วการพักผ่อนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงและนี่ชาวเดอร์ขอให้เพื่อนๆนะข้อที่
เฮลแฮมเมอร์
ก็จะเป็นเรื่องของ
ลานซอส
การ
ไปเลยเฮลแฮมเมอร์ไม่ไปเลยเรียบร้อย
เรียน
มาดูกันเลยโอ้เรียบร้อยแล้ว
ความทรงจำระยะสั้นและยังระยะยาว
โอเค
ถ้าเรานอนน้อย
ลานซอส
ช้าลงหรือว่าอาจจะ
งั้นก็ต้อง เจอ
ในตอนเช้านั่นเอง
ไวท์ไทเกอร์นะ
ข้อที่สองก็จะเป็นการเสริมภูมิคุ้มกัน เวลานอนร่างกายเราก็จะผลิตสารภูมิคุ้มกันออกมาอย่างเช่นสารไซโตไคน์
โอ้ แฮมเมอร์
เป็นสารที่ลดความอารมณ์ของเราการนอน ร่างกายจะลดความความเครียดและอารมณ์ที่แปรปรวนแต่ double ละฮะ ข้อที่สี่ โรค ยาอย่างเบาหวาน
ไปเลยฟินิกวิ่งดูกันเลย
เดินท่อง
โอ้ยเฉียด
เอา
โอ้ยโดนแล้ว
เลย
อืม อุ้ยนี่โอ้เรียบร้อยแตกโค
ใช่ค่ะการช่วยควบคุมน้ำหนัก
เอาใหม่เอาใหม่
ตาลการนอนจะช่วยให้ลดอาการได้ดีและทำให้ไม่เกิดอาการหิวกลางดึกอีกด้วยฮะการนอนจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแต่ฮอร์โมนที่
เอาใหม่ เอาใหม่รอบที่สามแล้วนะ
เกิดโรคเบาหวานได้ด้วยฮะ ดังนั้นเราควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอความสมดุลระหว่างระบบภายในกับระบบฮอร์โมนของแต่ละเพศ เราต้องนอน
เฮลแฮมเมอร์
เลยนะฮะ
โอ้โหตอนนี้การต่อสู้ดูเมามันเฮ้ยใครจะแพ้อืมเฮลแฮมเมอร์แพ้
ชั่วโมงอายุ สามถึงหก ปีจะมีการนอนกลางวันที่โรงเรียนด้วยแต่ก็ควรนอนให้ครบวันละ เก้าถึงสิบสองชั่วโมง
งั้นรอบนี้ก็ต้องฟินิกวิงก็ต้องชนะไปละ
อายุห้า นอนวันละ เก้าถึงสิบสองชั่วโมง
งั้นรอบนี้ต้องเจอตัวที่เคยเพิ่งเคยรีวิวไป
การพัฒนาและการเติบโต
รานบัสเตอร์
พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะส่วนผู้ที่มีอายุ ยี่สิบปีควรนอนวันละแปดถึงสองชั่วโมงและผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปควรนอนวันละ เจ็ดถึงแปด
ไปอยู่กับเพื่อนมึงไป
สดชื่นการมีสมาธิการงานนั่นเองฮะ แต่เอ๊ะเพื่อนๆมีท่านอนไม่สบายกันไหมฮะ
ยูนิคอร์น
ว่าถ้าหากเพื่อนๆเกิดอาการนอนไม่หลับหรือว่านอนไม่สบาย
ฟินิกวิงสู้กับยูนิคอร์น
น้อยมาฝากเพื่อนๆกันด้วยละฮะ แรกก็คือ
ชนแล้ว
ออกกำลังกาย
โอ้ยตอนนี้ยูนิคอร์นเซมากโอ้โหเรียบร้อยอ้าวเรียบ
เพื่อนๆกันก็บอกเพื่อนนะ เลยล่ะฮะโอ้โหอะไรขนาดนั้น
โอเค
การออกกำลังกายจะช่วยให้พร้อมสำหรับการนอนหลับนั่นเองนะ ข้อที่สอง สุรากาแฟและแอลกอฮอล์
ต้องเจอวิสาดแอโร่
ทำให้ร่างกายของเรา
สงสัยวิสาดแอโร่ใส่บินผิดนะเพราะบินหายตัว
ข้อที่สาม สิ่งที่รบกวนทุกชนิดอย่างเช่น เพราะว่าแสงไฟจาก
อืม
ฟ้าก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ
เดี๋ยวกันนะ
สบายตัวมากๆเลยล่ะนะแต่ว่า
เราต้องเจอเรออนค่ะ
การเข้านอนเป็นเวลา การออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องออกแรงทุกวัน
เรออนค่ะ โจมตีมันให้ตายไปเลย
แล้ว
วันนี้เลออนพอชนะนะทุกคน โอเคก็ขอลานะ